โอ้ยเฮ้ยหอยอ่ะ
อืม
พี่ก็เช้าแล้วนะ
อืมอืม
เอ้ยไปโรงเรียนออกก่อนนะลุงอ๋อจะไปไหนล่ะวันนี้วันหยุดนะ เอาเอาเออว่ะใช่มันก็ต้องมีวันหยุดบ้างนี่ว่ะเอ้ยเอาไปทักทายเพื่อนบ้านดีกว่าว้าวเช้าแล้ว อืมวันนี้จะทำอะไรดีนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไปโรงเรียนนะครับเดี๋ยวมันสายแล้วนะไปโรงเรียนแล้ว
ไปไปไปไหนอ่ะไปไปทำไมอ่ะ
ไปโรงเรียนแล้วว้าววันนี้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดรีบไปไหนเนี่ยวันนี้วันหยุด
ฮะ วัน วันนี้มันหยุดเหรอ
เออว่าวันนี้วันหยุดลุงมาร์ตินเพิ่งบอกพี่ไปตอนแรกพี่ก็จะไปโรงเรียนเหมือนแกเองอะแหละ
ว้าว อ้าว งั้นวันหยุดแล้วว่าผมก็ทำสวนได้สินะแบบนี้เดี๋ยวผม
เอ้านายจะไปทำสวนเหรอ
คิดว่าผมจะทำแปลงผักดีกว่าใช่อะแปลงผักเอาไว้กินน่ะ
โอเค โอเคงั้นพี่จะไป เดินสำรวจรอบๆป่าแถวนี้หน่อยนะ
โอเคครับ
ครับ อืม โอ้มีแคมป์ตรงนี้ด้วยฮะ ทำอะไรดีทำอะไรดี
เฮ้ย ดูดิ หนูจี๊ด
ทำอะไรดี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 นะทำอะไรดีทำอะไรดี
ตัวเนี้ย เฮ้ย ยังเมินเหมือนเดิมเลย
ลุง ผมไม่มีอะไรทำเลย งั้นก็ไปช่วยซื้อซื้อซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ลุงหน่อยได้ไหมเอาอะไรก็มาก็ได้ ด้วยเงินที่มีอยู่นั่นแหละ ฮะแค่นี้เองเหรอเอาอะไรก็ได้ด้วย โอ้ลุงง่ายง่าย เอ๊ะแล้วว่าน่ะว่าแต่นายทำอะไรเนี่ย
โยโยโย โอ้ผมกำลังทุบตัดต้นไม้เพื่อทำแปลงผักของชุมชนอยู่นะ
อ๋อ
เออ
พี่ปะเตอโยหวัดดีจ้ะ เออ เขาจะเขาคงไม่ทักทายเราหรอกมั้ง เขายืน
สวัสดี
What โอเคก็ถือว่าเขาทักทายเราแล้วกัน โอ้หวัดดีโอ้โห แล้วลุงให้มาซื้ออะไรเนี่ยว้าว ซื้อเนื้อไปทอดดีไหมนะเนื้อทอดเนื้อทอดอยากกินเนื้อทอดจังเลย เอ๊ะว่าแต่ร้านค้าอยู่ไหนเนี่ย เออ โอ้เขาคงเขาก็บอกไม่ผมไม่บอกทางหรอกมั้งเนี่ย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อืมทางไหนเป็นทางไหนนะ อืม
น่ารักกันจังเลย
เอ๊ะแล้วลุงขายของขายเนื้อไปไหนเนี่ยอยากซื้อเนื้อไปกินจังเลย แต่จริงๆเรากินเนื้อดิบได้แต่ แต่มันก็ไม่ควรกินต่อหน้าชาวบ้านชาวช่องเขานะเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นปอบเอา อืม นี่คือซากปรักหักพัง
ก็ก็ก็
อืม เอ๊ะว่าแต่อาหาร อืม ลุงขายอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหต้องไปหาปลาอีก โอ้โห โอ้ย ลุง ร้านขายเนื้อไม่มีหรอ
เฮ้ย
ใช่ไม่มีหรอก หาเอาเอง ไม่มีก็ไม่มีครับ
เออพี่เคนนิจิอะ
เอ๊ะ
พอด
เอ้ย นี่ไงเจอีแล้ว
ผมทำ
อะอะไร มีอะไรหรอ กำลังจะซื้อเนื้อเลย
ผมทำฟาร์มแล้วเมล็ดพันธุ์เหลือ ผมว่าจะแบ่งให้พี่เคนนิจิฮะเอาไหมครับ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรนะ
ใครเป็นอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย โอ้โห วิ่งติดพิษไปนู่นแล้ว
เอาเอาเมล็ดพันธุ์ไหมฮะเอาไว้ปลูก
เอาเอาก็ได้ อ้าวสวัสดีครับ
โอเคครับ
เอาลุงขายเนื้อ ผมเปลี่ยนอาชีพแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ เอาลุง ลุงขายอะไรเนี่ย ขายเหล็กจ้ะ ขายเหล็ก อุ๊ย ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยทำไมจ่อยจังเลย
รองเท้าใหม่ เอ้ย ไม่ใช่รองเท้านี่หว่ากางเกง อู้ อืม หิวข้าวอ่ะ แต่ผมอยากกิน อยากไปกินข้าวจังเลย เอ๊ะ มีเนื้อขายไหมนะ ถ้าสองคนนั้นเขาทำอะไรกัน วิ่งไปนู่นแล้วนู่นน่ะ นู่นอยู่ไกลๆ ทำอะไรกันวะ
ฉันมีเมล็ดพันธุ์แบ่งให้อ่ะเอาไหม
ขอบใจ
วัด เออ อ๋อ เฮ้ย หิวข้าว ซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อ ผมจะซื้อเนื้อไปไว้ผัด แล้วคุณลุงก็เปลี่ยนอาชีพอ่ะ ร้านขายเนื้อมีอีกไหมเนี่ย เออ ลุง อืม สวัสดีครับคุณลุง ฮะ
โอเคฉันขอโทษหน่อยนะ
เออ เอ๊ะ มันไม่มีใครขายเนื้อเลยเหรอเนี่ย แล้วลุงก็เปลี่ยนอาชีพไปแล้วด้วย คันได้กางเกงมาใส่แทน ปะโถเอ้ย อยากกิน อยากกินเนื้อ อยากกินเนื้อต้ม อยากกินเนื้อตุ๋น อยากกินเนื้อตุ๋น แม่เคยสอนทำตอนเด็กๆ เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋น แต่มันไม่อยู่
เจ้าเศษเหล็ก
มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
โวยวายเช้าน่ะ
ฮะ ใครมา
เจ้าเศษเหล็กทำอะไรแต่เช้าน่ะโวยวายเสียงดังน่ารำคาญ
เออ เราซื้อของนิดหน่อยนะ นายไม่ต้องมายุ่งกับเราได้ไหม
เฮ้ย ปากเยกันนะนายอ่ะจีจี
เจ้า เจ้าหนู หนู หนู
เออพี่เคนจิครับ
ว่าไง
พอดีบ้านผมถึงเวลาเชือดเนื้อหมูเอ้ยเนื้อแกะผมว่าจะเอามาฝากคนในหมู่บ้านทั้งหมดนะฮะเอาไหมครับ
ว้าว เอาครับ เอา เอา กำลังขาดเนื้ออยู่พอดีเลย ขอบคุณครับ
นี่ครับ เออเดี๋ยวผมไปแบ่งไอ้เจ้าหนูก่อน
โอ้ เฮ้ย มีเนื้อกินแล้ว จะทำเนื้อแกะ ทำไอ้นี่ดีกว่า อารัมบา เมนูอะไรวะเนี่ย ใครสอนเรียกว่าอารัมบาเนี่ย โอเค
นี่นายทำอะไรเนี่ย ฉันกำลัง
ลุง ผมจะสอน
รับเลี้ยง
ผมรู้วิธีทำ
เด็กตัวน้อย แค่นั้นแหละ
อารัมบา รู้จักไหมอารัมบาน่ะ อารัมบาที่ทำจากเนื้อแกะ
ฉันเอาเนื้อแกะมาฝากอะ
อ๋อ แล้วหนู แล้ว แล้ว แล้วเธอเอาเนื้อแกะมาจากไหนเหรอ เนื้อแกะมันแพงมากเลยนะ อ๋อ พอดีเพื่อนบ้านผมเขาเอามาให้ครับ เขาบอกว่ามันถึงเวลาเชือดพอดี ก็เลย อันนี้ เดี๋ยวผมทำอารัมบาก่อนนะ เอ๊ะ อารัมบา อะไรของเธอเนี่ย แล้วเธอได้กางเกงมาจากไหนเนี่ย ก็ตอนนั้นผมไปซื้อเนื้อใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ผมก็เห็นคนขายเขาขายชุด ผมก็เลยซื้อกางเกงมาใส่ แล้วตอนนี้ผมไม่มีเนื้อ ผมก็เลยโวยวายเข้า แล้วทีนี้เขาก็ได้ยินผม เขาก็เลยเอาเนื้อมาให้ เนื้อเนื้อแกะ แล้วท่าทางจะแพงด้วยนะเนี่ย เอาล่ะ เธอไปทำอารัมบาอะไรของเธอให้เรียบร้อยเถอะ เย้ อารัมบา อารัมบา เอ่อ เราต้องเอาเนื้อไปเผาก่อน โอเค อารัมบา แล้วเราก็จะเอาเนื้ออารัมบานี้ไปตากแห้ง แล้วก็มาตุ๋นอีกรอบหนึ่ง นี่แหละวิธีทำอารัมบาของผม อารัมบา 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 ต้นไม้อะไรเนี่ย ใครมาปลูกต้นไม้แถวนี้นะ แวะ ไปละ เฮ้ย เราต้องตุ๋นเนื้อ แล้วเราก็ต้องเอาเนื้อไปชุบในน้ำ ไปชุบในน้ำ หมายถึงว่าเอาเนื้อไปตุ๋นน้ำอีกทีนึง เอ๊ะ เราไม่มีหม้อ หม้อ หม้อต้มนี่ ก็นี่ไง ก็ถึงให้เธอ ให้เธอไปซื้อไง เออว่า ไม่นะ เนื้อฉัน เนื้อที่จะทำอารัมบา ไม่นะ ฮึบ เก็บมา โอเค อารัมบา อารัมบา จะทำอารัมบาก่อน ยี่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  เดี๋ยวผมเอาเนื้อไป น่าจะยืมจากหมู่บ้านนะ ที่หมู่บ้านมีหม้อไหมเอ่ย ผมจะทำอารัมบา ถังลูกออส อะไรเนี่ย ลุงมีเตาสำหรับทำอารัมบาไหม อืม เตาอะไรก็ได้อะ
ตุ้ม
เอามาเถอะ ไม่มีแฮะ มันต้องเป็นหม้อต้มอ่ะ มันต้องเป็นหม้อต้มสำหรับทำอารัมบา ที่โรงเรียนมีไหม เดี๋ยวไปยืมเขาก่อน โอ้ยนี่เราต้องเหนื่อยลำบากไปถึงโรงเรียนเลยแล้วเนี่ย เอ้า แล้วเปิดต้อนรับด้วยประเด็น โอเค ขอยืมครูอัลฟาคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครูอัลฟาครับ เอ้ายังอยู่ที่เดิมเลย ว่าไงจ๊ะ วันนี้วันหยุดนะจ๊ะ มาทำไมเนี่ย เออ ผมจะมายืมหม้อทำอารัมบาครับ อ๋อเหรอจ๊ะ งั้นตามสบายนะจ๊ะ เอ่อ หม้อทำ ทำอารัมบา เอาโต๊ะที่ไม่ได้ใช้งานแล้วกันนะ ปึ๊บ เอ๊ะ นั่นมันถังอะไรเนี่ย ทำไมน้ำมันแปลกๆ เดี๋ยวลองเอาไปปล่อยข้างนอกดู อืม เอ๊ะ มันมีตัวอะไรเกิดด้วยนะ What? โอเค โหทำอารัมบามันก็นานนะ อืม
นายทำอะไรหน้าบ้านฉันไม่ทราบ
เฮ้ยไม่มีอะไรนะ คิดมากล่ะ
โอเค ได้เวลาทำอารัมบาแล้ว โอเค เราก็ใส่เนื้อลงไป ตุ๋นไว้สักแป๊บหนึ่ง อ้าว <laughs> เข้าตัวแป๊บหนึ่ง โอเค ทำอารัมบา ปึ๊บ โอเค แล้วต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ ไฟไหม้ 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 ไฟไหม้
ก็เออ
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ้โห ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอเค เนื้ออารัมบาของเรา ว้าย สวยแล้ว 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 ไฟไหม้โรงเรียนแล้ว ว้าย สวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอะผมได้ยินเสียงฟ้าผ่า
ช่วยช่วยด้วยช่วยดับไฟที
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ช่วยดับไฟ
เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย
ช่วยดับไฟหน่อยเร็วเข้า
ผมได้ยินเกิดเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ เออ
โอเคฮะ
ว่าดี โอ้โห
โอ
โอ้โห เสียหายหลายบาทอยู่นะเนี่ย
้
โอ้ยตายแล้ว นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวโรงเรียนเขาน่าจะซ่อมนะ
ใส่ฟ้าผ่าอะไรในนี้เนี่ย เออ ครูผมจะทำไอเนี่ย เขาเรียกว่าอารัมบา อารัมบาบ้าบออะไรของเธอเนี่ย โรงเรียนเกือบไหม้หมดเห็นไหมเนี่ย เออ ผมขอโทษ เดี๋ยวผมจะจ่ายค่า ค่า ค่าซ่อมให้แล้วกันนะ โอเค
โอ้
งั้นเธอก็กลับบ้านไปเถอะ
น่าดูเลยอ่ะอุ้ย
ทำเสร็จหรือยังเนี่ย
ดูสิเป็นรูเลย
เออ เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันต้องจ่ายค่าซ่อมเรื่องพื้นเป็นรูอ่ะ นายก็เดินระวังด้วยล่ะ
นะอุ้ย โอเคฮะ
อืม โอ้ย เสียตังค์อีกแล้ว โดนลุงด่าแน่เลย เรากลับก่อนนะ เราทำเสร็จแล้วอ่ะ
เอ๊ะ ผมก็กลับเหมือนกันครับผมแค่วิ่งมาดูเสียงฟ้าผ่าเฉยๆครับ
ฉันแค่วิ่งมาดูว่านายโหวกเวกโวยวายน่ารำคาญ
ยังพูดไม่เคยดีเหมือนเดิมเลยเนี่ย
ลุงมาตินอยู่หนใด ลุงมาลุง ลุงอยู่ไหนนะ เดี๋ยว เราอยู่ไหนเนี่ย ลุงมาติน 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 เออ บ้านเราอยู่นี่ คุณลุงมาตินครับ ลุงมาตินครับ เกิดเรื่องแล้วครับ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ผมทำโรงเรียนไหม้ครับ เฮ้ย แล้ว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 โรงเรียนไหม้ไหม้ไปเยอะไหมอ่ะ แล้วแล้วแล้วครูเป็นไงบ้าง เอ่อ ทุกอย่างยังโอเคครับ เพราะว่ามีคนไปช่วยทัน อ๋อ แล้วเธอทำอะไรของเธอเนี่ย แล้วเธอไปทำอะไรอยู่ในโรงเรียนนั่นน่ะ พอดีผมไปทำอารัมบาอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ ก็ ก็ ก็ผมก็เลยใช้ไฟผม เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตุ๋นนานเกินไปไง ผมก็เลยลองใช้ อ่า สายฟ้าช่วย เผื่อมันจะช่วยตุ๋นให้เร็วขึ้น แต่มันก็ตุ๋นเร็วขึ้นจริงนะ แต่มันก็ทำเกือบโรงเรียนไหม้นะ เออ คราวหลังก็จะไปซื้อหม้อมาทำดีๆนะ อย่าไปทำในโรงเรียนเลย ถ้าโรงเรียนไหม้ทั้งโรงเรียนเข้าเสียตังหลายแสนหลายล้านเลยนะ อ๋อ แต่อันนี้เสียนิดหน่อยน่าจะเสียไม่ถึงหมื่นหรอกมั้ง คิดว่านะ โอเค งั้นก็ตามสบายนะ เฮ้ย อารัมบา ใครเคาะประตูเนี่ย มีใครเหรอ ฝากอุปกรณ์ให้พี่เคนนะครับ จากเดชา อะไรวะ ฮะ เนื้อแกะย่าง แล้วก็แคมป์ไฟ ขอบคุณครับ เนี่ย เนื้ออารัมบานี่อร่อยจริงๆเลย เก็บไว้ดีกว่า นอนละ โอ้ย